สบายดี มื้อนี้ข้อยก็สิมาทดลองทรานฟอร์มเนาะ ครั้งแรก มื้อนี้เป็นวันที่ 18 เดือน 2 เดือนกุมภาเนาะ ปี 2016 มื้อนี้ข้อยสิมาทดลองทรานฟอร์มซอยกับทรานฟอร์มพลัสสูตร 1 กับพืชพันธุ์หลายๆ ผสมน้ำนี่จัก บ่ฮู้ว่าจักลิตรเด้อนี่เด้อ สิผสมลงไปเนาะ ทรานฟอร์มซอยประมาณบ่วงหนึ่ง ทรานฟอร์มพลัสจักบาท จักบ่วงนี่
มันเป็นพืชส่วนน้อย เราต้องเอาใส่
ทรานฟอร์มพลัสใส่ครึ่งบ่วงเนาะ อันนี้ก็ใส่ครึ่งบ่วง ผสมกันแล้วสิมาฉีดเนาะ สิมาฉีด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งผักก่อนเนาะ ก่อนฉีดว่าผักเป็นจั่งใด ผักขี้ร้ายแฮงเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผัก อันนี้ก็คือผักของเฮาเนาะ ผักบ้ง อันนี้ผักบ้งเนาะ เป็นผักประมาณนี้เนาะ ใบเหลืองๆ แดงๆ เนาะ แล้วก็สิฉีดบักถั่วนำ เห็นบ่ เหลืองๆ เนี่ย จากเหลืองๆ สิใส่บักถั่วนำ แล้วก็สิมาใส่ผักหอมเป บ้านเฮาเอิ้นผักหอมเปเนาะ ก็สิใส่ประมาณนี้เนาะ ใส่ประมาณนี้เด้อ เทลงไปแล้วจ้า เทลงไปแล้ว เทลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ใส่มือคนอย่างดีเนาะ ของเฮาเป็นออร์แกนิกเด้อ บ่ต้องย้าน เอามือคนไปเลย น้ำก็สิออกสีดำๆ เนาะหมู่เจ้า ออกเหลืองๆ ดำๆ นี่แหละ นี่เฮามาเบิ่งผักตัวนี้เนาะ ผักตัวนี้สิใบกูด ใบกูด ใบแดงๆ ใบกูด ใบแดงๆ อันนี้สิมาฉีดคือกันเนาะ สิมาฉีดนี่เด้อ อันนี้ก็สิมาฉีดคือกัน ก็สิฉีดต้นสะเดานำ แล้วสิมาฉีดผัก ผัก อันนี้คือกะเพราเนาะ ผักกะเพราบ้านเฮาเอิ้นเนาะ บ้านเฮาเอิ้นผักกะเพรา แล้วฉีดตะไคร้พร้อม สิฉีดกะเพราแดง กะเพราขาวเนาะ อันนี้ใส่ครึ่งบ่วงเนาะ โอ้ เป็นน้ำสีเขียวงามแท้เนาะพี่น้องเอ้ย อองตองอยู่
ใส่เลยนะ
ไปเทลงไป ทรานฟอร์มพลัสสูตร 1 เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกเนาะ เฮาใส่พืชอ่อน เฮาใส่พืชอ่อน เฮาต้องใส่น้อยๆ บ่ต้องใส่หลาย ถ้าใส่หลายมันก็สิเฮ็ดให้ผักเฮาเสียนั่นเองเนาะ คนไปแล้ว และเฮาก็สิฉีดพริกนี่นำเนาะ เบิ่งพริกนี่ใบกูด แต่ว่าเป็นดอกอยู่เด้ เป็นดอกเป็นหมากอยู่ แต่ว่าหมากก็น้อยๆ เนาะ พริกมันได้หลายเดือนแล้วล่ะ เนี่ย สิฉีดพริกนำ ฉีดพริกต้นนี้นำเนาะ พริกต้นนี้นะ ออกดอกอย่างเดียว แต่ว่าบ่เคยเป็นหมากเลยเนาะ เป็นแต่ดอก เป็นแต่ดอก ดอกแล้วก็หล่น ดอกแล้วก็หล่น มื้อนี้เฮาสิมาทดลองกับทรานฟอร์มว่ามันจะออกหมากหรือมันจะออกดอกอย่างเดียวเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาทดลองกันเนาะ นี่คือนางกรอก กรอกแล้วกำลังสิเอาไปฉีดเนาะ การกรอกของนาง กำลังกรอกอยู่
ประมาณ 40
นี่ก็เนาะ เริ่มเอาใส่ขวดน้อยๆฉีด เพราะว่าเราบ่มีบัวนั่นเองเนาะ เราบ่มีบัวแล้วเราก็บ่มีเครื่องฉีด แต่ว่าเราใช้ขวดอันนี้ฉีดเอา มา เริ่มแล้ว เริ่มทดลองการฉีดแล้ว
ฉีดหลายบ่สู
อย่าฉีดวนหม้องเก่าหลาย
ใบมันกูดตายห่าแล้ว ปรับหน้าดิน
เราบ่หดเหง้ามันนำ ตักหดเหง้ามันนำข้อยว่าเนาะ ขณะนี้ก็ทำการฉีด ใบหงิกใบงอใบเหี่ยวใบไหม้ใบเหลืองตัวนี้นะ แล้วเราก็สิฉีดลงไปเลยเนาะ ฉีดทรานฟอร์มของเราลงไป ฉีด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 
โห
กะเพรากะเพรา
บอกเลยพี่น้อง ต้นคาต้นคาค่ะ มีใบเหลืองๆอยู่นี่
ทำการฉีดต้นซ่า
นี่
เออ ทำการฉีด มันถูกไปนะ
อันนี้มันเคยออกมา
ใส่ดินนำแหน่ มัน
ปรับ
ก็ยังว่าผสมดินอันนั้น อันนี้ต้นพริกที่มันบ่ออก มันออกแต่ดอก มันบ่ออกหมากทุกคนเอ้ย ข้อยก็เลยสิมาฉีด เนาะ มันออกแต่ดอกนี่เห็นบ่
มันเคยออกมันโตมทิ่มเลย
มันบ่เคยออกหมาก มันเคยออกแต่ดอก ตั้งแต่ปลูกมาแล้ว
สะเดาบ่
ฉีดต้นสะเดาพร้อมเด้อ ฉีดให้มันทั่วแหน่ สะดงสะเดานั่น เพราะเหงามัน เดี๋ยวเราเอาน้ำมาลดเอา ให้มันเป็นละอองจั่งซั้นแหละ นั่น นั่น เออ นั่น มันเป็นจั่งซั้นแหละ <laughs> ทำการฉีดตะไคร้เนาะ อย่าเงี่ยงใส่ ถ้าใส่มันบ่ถูกน้ำมันบ่ขึ้นเดะ น้ำมันน่ะ เออ ต้องตั้งแบบนั้นแหละ
มันก็เมื่อกี้นี่มันยังเขียน